สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดใจเคลียร์โพสต์ศีล5เข็มเคลียร์ด่วนโพสต์ศีล5แขวะใคร ฟาดเพื่อน โยงข่าวมือที่สามหนิงจิน เล่นเอาต่อมเผือกกระตุกไม่น้อย เมื่อจู่ๆนักแสดงสาว เข็มลภัสรดา ช่วยเกื้อ หรือเข็มรุจิรา ออกมาโพสต์ข้อความชวนสะดุ้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศีล5ข้อ รวมถึงเรื่องมิตรแท้ที่ต้องกล้าเตือนเพื่อน ห้ามเพื่อน ในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร ไม่วายโดนชาวเน็ตจับโยง กระแสที่เพื่อนสนิทของเธอ ตกเป็นประเด็นข่าวมือที่3ของคู่รัก หนิงปณิตา และสามี จิน ธรรมวัฒนะ แถมก่อนหน้านี้สาวเข็มก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ค่อนข้างลำบากใจที่จะพูดอะไร เพราะเป็นคนกลางที่สนิทและรู้จักกับทุกฝ่ายเป็นอย่างดี ล่าสุดสาวเข็มได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงข้อความที่โพสต์ไปว่า การพูดออกไปลอยๆ ไม่ได้มีความหมายสื่อถึงใคร หรือใครพยายามจะจับสื่อไปถึงใครนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น เธอยังบอกอีกว่าคนที่อ่านหนังสือเยอะ แล้วพอเจอข้อความเหล่านี้ก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ก็เขียน บางคนได้อ่านแล้ว มันก็จริงแบบที่เขาเขียน ให้ได้ฉุกคิดขึ้นมาได้ มันน่าจะเป็นเรื่องที่ดี ส่วนคนที่มองว่าดราม่าเพียงเพราะว่าคุณไปปรุงกันเอง แล้วรับมันไม่ได้หรือเปล่า เข็มยืนยันว่าไม่ได้สื่อถึงเพื่อนสาว ทั้งนี้เข็มยังบอกด้วยว่า ฝ่ายหนิงก็มีการติดต่อมาหลังได้ฟังคำสัมภาษณ์ที่พูดไปก่อนหน้านี้ พี่หนิงก็ส่งไลน์มา ส่งลิงก์มาให้ดู สัมภาษณ์ ดีนะ มันก็ต้องแบบนี้แหละ ถูกแล้ว ดีแล้ว ถามว่าเราสบายใจขึ้นไหม อย่างที่บอกว่าพี่หนิงรู้อยู่แล้วว่าเข็มไม่รู้เรื่อง แล้วที่เข็มบอกว่าได้คุยกับพี่คนหนึ่งที่ให้คำปรึกษาพี่หนิงอยู่ เขาคุยกับพี่หนิงอยู่ เราก็บอกไปแล้วว่าเราไม่รู้เรื่อง แต่พอพี่หนิงส่งมาแบบนี้ เราเคยทำงานกับพี่หนิงมา2 ปี เขาก็คงรู้นิสัยเราอยู่แล้ว เขาก็เลยไม่วุ่นวายกับเข็มเลย ไม่มีอะไรกับเข็ม พอเขาส่งกลับมาแบบนี้ เข็มก็ชื่นใจ โอเค สิ่งที่เราพูดไป สิ่งที่เราพยายามบอกไป เราไม่รู้เรื่องนะ คือเรื่องจริง เขาเข้าใจ ส่วนเพื่อนที่ตกเป็นข่าวก็ได้คุยบ้างนิดหน่อย แต่เพื่อนก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง หลังจากที่เป็นข่าวดัง เข็มได้บอกว่า ขอโทษนะคะ เป็นเพื่อนกันต้องรู้จักคนอื่นทำไม ไม่เล่าความจริงให้เราฟัง แล้วเขาก็เงียบ เขาก็ไม่เล่า เราก็เลยเงียบ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ